สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shitsuren-tarot นะครับ วันนี้เราจะมาดู pick a card กันในหัวข้อที่ว่า ช่วงนี้นะครับ คุณควรจะระวังเรื่องอะไรนะครับผมก็ปกติการดูดวงนะครับ ก็จะเป็นการดูอนาคตเพื่อที่เราจะได้มีการปรับเปลี่ยนอนาคตให้มันดีขึ้นนะครับผมก็เรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้นะครับ คุณควรจะระวังเรื่องอะไร พอเรารู้ว่าเราควรระวังเรื่องอะไรแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ ที่จะไม่ ให้พบกับสิ่งที่มันไม่ดีได้นะครับผมก็เรามาดูกันเลยดีกว่าครับสี่กองเหมือนเดิมครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับ แล้วก็ ไม่ต้องนึกถึงเรื่องอะไรนะครับผมเลือกกองไพ่ขึ้นมาหนึ่งกองนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วสามารถกดข้ามไปดูที่ time stamp ได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าช่วงนี้คุณควรจะระวังเรื่องอะไร นะครับผมตัวไพ่เนี่ยครับออกมาเป็น energy ค่อนข้างกระทันหันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามีทั้งไพ่แปดไม้เท้าแล้วก็มีไพ่ The Tower นะครับสองใบเนี่ยเป็นไพ่สองใบที่มันจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือว่าการ ที่มีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามากระทันหันนะครับโดยจากตัวไพ่เนี่ยพอมันเป็นเรื่องไม้นะครับอ่าเป็นไพ่ไม้มีทั้ง แปดไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะเป็น งานนะครับสำหรับเป็นคนที่ดูเรื่องงานเนาะก็อาจจะมีเรื่องงานหรือว่าเรื่องภาระอะไรต่างๆปัญหาต่างๆให้ต้องแก้ไขนะครับผมเข้ามาอย่างกระทันหัน นะครับอ่ามันอาจจะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกับก็ สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเพราะว่ามีไพ่ Strength ออกมานะครับไพ่ Strength เนี่ยมันเป็นการควบคุมสิ่งต่างๆควบคุมสถานการณ์ควบคุม energy ได้อย่างดีนะครับแต่ว่า มันก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่อีกนะครับมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้ทันเตรียมตัวเตรียมใจว่า อ่าเช่นเหมือนกับคุณสามารถรับงานนะครับรับเรื่องต่างๆเข้ามาให้แก้ปัญหาเนี่ยได้ประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้แบบว่าน้อยด้วยนะก็คือรับได้เยอะแหละกระทันหันอะไรคุณก็ยืดหยุ่นแล้วสามารถจัดการได้แต่มันจะมี extra มีเพิ่มเติมเข้ามาแบบไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับผมเข้ามาปุ๊บแล้วมันก็ทำให้เป็น tower คือมันอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ย พังได้คือแบบอะไรที่วางแผนไว้หรืออะไรที่ที่ตั้งใจไว้อาจจะพังทลายลงได้แบบกระทันหันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไพ่ก็เลยเหมือนกับว่าให้คุณเหมือน เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้จบเพียงแค่นี้เรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะคิดว่าเออมันมีแค่นี้แล้วคุณ manage ได้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีแค่นี้มันจะมีเข้ามาเพิ่มนะครับผมแล้วก็มีไพ่แปดเหรียญเข้ามานะครับแล้วก็มีหกไม้เท้า ตัวไพ่แปดเหรียญเนี่ยครับ energy ไพ่หก ไม้เท้าแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่าในเรื่องการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะครับแปดเหรียญก็คือทำได้เรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไปว่าคุณเนี่ยสามารถจัดการแก้ปัญหาได้ด้วย flow ของคุณเองคือแบบเหมือน flow ปกติคุณก็จัดการได้ประมาณนี้แหละมีเรื่องเข้ามาคุณก็ manage จัดการได้แต่ว่ามันอาจจะมีเพิ่มเข้ามาอีก โดยการเพิ่มเนี่ยมันจริงๆมันเพิ่มชื่อเสียงให้คุณนะมันคือแบบเหมือนเพิ่มทำให้คุณแบบมีความก้าวหน้าเพราะว่ามีไพ่หกไม้เข้ามาแต่มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับ จังหวะตอนนี้เท่าไหร่เพราะมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบตามที่คุณวางแผนไว้หรือว่าเป็นในงานหรือภาระหรืออะไรต่างๆที่มันคุณจะรับไหวได้นะครับผมก็บางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบ เนี่ยครับเป็นไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยปกติมันเหมือนว่าเป็นการขาด นะครับเป็นเหมือนกับเรารู้สึกไม่โอเคเราก็เลยเดินหน้าแต่แปดถ้วยของชุดนี้ก็คือหมายความว่ามันจุดไฟแล้วแต่มันยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับเนี่ยไฟมันจุดแปดเจ็ดถ้วยแล้วมันก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดตรงนั้นหมายความว่าคุณอาจจะเลิกที่จะทำในส่วนนั้นไปไม่ได้เติมเต็มไฟให้มันครบแปดถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องบอกก่อนว่าตัวไพ่ Energy กองนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่ดีนะครับผมก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไหมนะครับว่าจะรับงานเพิ่มเติมไหมอยู่ที่ตัวคุณเพราะว่าคุณรู้สึกอาจจะไม่โอเคแหละนะครับปัญหาคุณก็จัดการในงานอ่าผมยกตัวอย่างเนาะเหมือนว่าภาระของคุณคุณวางแผนมาแล้วว่า ในงานในการทำงานของคุณต้องทำ A B C นะครับคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องจัดการเหล่านั้นคุณจัดการได้แม้ว่าจะมี D F G เข้ามาคุณก็คิดไว้อยู่แล้วว่าคุณจะจัดงานได้นะครับแต่พอไปไปไปมามันดันมีมากกว่า D F G นะครับมันไปไปแบบ เพิ่มไปอีกนะครับทำให้คุณอาจจะแบบหลุดจากที่วางแผนไว้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยเตือนว่า อย่าพึ่งชะล่าใจตอนนี้งานอาจจะ งานหรือสิ่งต่างๆก็ได้นะครับอาจจะแบบคนที่กำลังเรียนอยู่หรือมีภาระต่างๆอยู่เรื่องต่างๆอยู่ที่คุณกำลังชะล่าใจว่ามันจะจบแล้วและคุณจัดการได้มันจะมีเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันจะทำให้คุณได้เติบโตได้มีความก้าวหน้าแต่มันไม่โอไม่ค่อยโอเคกับความรู้สึกคุณก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะ manage ยังไงว่าจะรับมาทำไหมหรือว่าจะ ยังไงต่อไปนะครับผมแต่ก็คือให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อน นะครับผมก็ขอจบสำหรับกองที่หนึ่งเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่าไพ่นะครับจะเตือนอะไรคุณว่าในช่วงนี้คุณควรจะระวังเรื่องอะไรนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับตัวไพ่เนี่ย energy ผมดูภาพรวมแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักอะไรต่างๆซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่ามีตัวทางเลือกเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องอื่นได้นะครับแต่ว่ามันมีลักษณะเป็นเหมือนมีทางเลือกเข้ามาในจังหวะนี้นะครับแล้วจะดูเป็นลักษณะความสัมพันธ์ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวก็ฟังเป็นเรื่องอ่าเดี๋ยวผมจะพูดกลางๆไปด้วยแล้วก็พูดในเชิงความสัมพันธ์ไปด้วยนะครับ อ่ามีไพ่ห้าดาบเข้ามามันหมายความว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ในอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับอ่าไม่ได้สนไม่ได้ อะไรกับใครเท่าไหร่นะครับเพราะว่าห้าดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับ มีผู้ชนะผู้แพ้แล้วก็ตัดสินกันชัดเจนคือเหมือนกับคนแพ้ก็ช่างแม่งแล้วอะไรอย่างนี้คนชนะก็คือแบบ ก็ก็ช่างไปก็คือแบบชนะไม่สนใจกันเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยคุณเหมือนกับอยู่ในจังหวะที่ไม่ได้ค่อยสนใจใครเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีไพ่ Magician เข้ามาด้วยหมายความว่าเป็นคนที่อาจจะ มันอาจจะมีคนเข้ามานะครับคนเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกดีคนนี้อาจจะเป็นคนเก่งพูดเก่งมีเสน่ห์แบบ Magician นะครับเขาเข้าเข้ามาด้วยแบบว่าไม่ได้แบบเข้ามาแบบซื่อๆหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาแบบ ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วก็เป็นอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามีเทคนิคการพูดนะครับมีเทคนิคการ ทำนู่นทำนี่เพื่อให้คุณรู้สึกดีกับเขาอะไรประมาณนั้นนะครับผมทำให้เหมือนกับมันมาในลักษณะเพื่อนนะครับความสัมพันธ์บางทีมันอาจจะอยู่ในจังหวะที่เป็นทางเลือกนะครับผมบอกก่อนว่ากองเนี่ยอาจจะจริงต้องระวังเพราะว่ามันเป็นทางเลือกเข้ามาเป็นสามถ้วยนะลักษณะเพื่อนลักษณะทางเลือกด้วยเนี่ยมี The Lovers เข้ามาเนี่ย มันเหมือนอาจจะบอกอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าคุณยังโสดอยู่ไม่ติดอะไรคุณอาจจะชิวๆแล้วก็มีเพื่อนเข้ามา และความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเหมือนเดินหน้าได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีคน รักอยู่แล้วหรือว่ามีคนคุยมีอะไรอยู่แล้วจังหวะนี้จะเป็นทางเลือกเข้ามาเหมือนกันคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเนี่ย ดีกว่าคนเก่าอ่าอันนี้ต้องระวังเพราะว่าไพ่ก็เตือนนะครับเพราะว่ามัน energy มันเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเออคนนี้มันมีความก้าวหน้ามันทำให้รู้สึกดีกับคนเก่าหรืออะไรต่างๆมันรู้สึกว่า เบื่อเบื่อเซ็งๆและ ช่างกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็เลยทำให้คนเนี้ยมาค่อนข้างดีแล้วมีไพ่ The Lovers เข้ามานะครับทีนี้ประเด็นคือมันมีไพ่ ห้าเหรียญห้าเหรียญหมายความว่าไงตัวไพ่ห้าเหรียญปกติมันจะเป็นหมายถึงว่าความขาดแคลนใช่ไหมครับมันไม่ได้ให้มาร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าดูจากไพ่มันจะเป็นการมอบให้แบบแค่ห้าเหรียญปกติห้า มันจะมีเต็มสิบเหรียญใช่ไหมครับอันนี้เป็นแค่ห้าเหรียญมอบให้ห้าเหรียญขาดไปครึ่งหนึ่งเพราะนั้นหมายความว่าเขาไม่ได้ให้คุณเต็มร้อยนะครับคนนี้ที่เข้ามาเขายังแบบไม่ได้ให้คุณเต็มร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย energy กองเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่ามีสิบถ้วย มันรู้สึกดีมันรู้สึกแบบสามารถพัฒนาไปได้แต่ไพ่ก็อยากจะเตือนให้คุณระวังว่ามันไม่ได้ไปได้อย่างรวดเร็วมันยังแบบเป็นไปอย่างช้าๆแบบ อัศวินเหรียญนะครับที่ค่อยๆดูกันไปจะดีกว่า นะครับผมเพราะนั้นเนี่ย energy กองนี้เนี่ยต้องระวังในเรื่องความสัมพันธ์ก่อนเลยสำหรับคนโสดนะครับเข้ามารู้สึกดีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีแต่ เขาไม่ได้จะเต็มร้อยกับคุณในตอนนี้เขาจะมีทางเลือกมีคนเลือกอยู่บางทีคุณทักไป เขาอาจจะไม่ตอบคุณเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณอย่างที่คุณต้องการบางจังหวะเขาอาจจะทำดีกับคุณเหมือนแบบ ทำให้คุณรู้สึกดีเลยเหมือนเป็นแบบคนรักกันเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ครับคือมันแบบมีความ tricky เดี๋ยวแบบหายไปเดี๋ยวก็เข้ามาดึงรั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบเป็นอันตรายอยู่ในจุดนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาตอนนี้ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วหรือมีคู่มีคนคุยอยู่แล้วจังหวะนี้ก็เหมือนการมีทางเลือกเข้ามาที่ดีกว่ากับคนคุยคนรักอาจจะเบื่อกันไปแล้วนะครับซึ่งคนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้ให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็เป็นการเตือนเช่นเดียวกันนะครับว่าให้ค่อยๆดูไปก่อนนะครับทั้งสองทั้งทั้งสองสถานะเลยทั้งโสดทั้งมีคนคุยทั้งมีแฟนอะไรก็แล้วแต่ ค่อยๆดูกันไปก่อนเพราะคนนี้ทำให้รู้สึกดีและเดินหน้าได้แต่ว่า มันยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นค่อยๆดูกันไป นะครับผมสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็อาจจะแบบห่างๆกันไปเลยดีกว่าเพราะมันไม่ได้มั่นคงเลยนะครับสำหรับกองนี้ไพ่ก็ออกมาเตือนให้ระวังไว้ แล้วก็สำหรับมองในภาพปกติเนาะที่ไม่ใช่ความรักก็หมายถึงว่ามีทางเลือกมีโอกาสเข้ามานะครับ โดยมันเป็นความอ่าโอกาสที่เข้ามาเป็นเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกดี นะครับมันมีสามถ้วยเนาะมันก็เหมือนเป็น energy ที่แบบมีความสนุกสนานร่าเริงไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องงานเรื่องแบบอะไรต่างๆเข้ามามันทำให้เรารู้สึกดีมีความก้าวหน้าแต่โอกาสเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยอย่างที่ผมบอกไปสุดท้ายเนี่ย energy กองเนี่ยก็คือแบบ ได้รับโอกาสที่เหมือนจะดีเหมือนที่คาดแบบคาดหวังแล้วว่ามันจะไปได้แต่มันไม่ได้เต็มร้อยมันยังไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นภายนอกบางอย่างมันอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้ให้เราเต็มร้อยอย่างที่เราคิดไว้ นะครับก็เช่นสมมติว่าได้ offer งานมาได้งานใหม่อะไรเงี้ย เขาเคยพูดว่าเขาจะให้ประมาณนี้หรือเราเห็นภายนอกว่ามันน่าจะดีประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังมากมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบได้เท่าตามที่เราต้องการนะครับผมก็กองนี้กองที่สองก็ขอจบคำทำนายสำหรับกองที่สองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับกองที่สามนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่นะครับจะเตือนให้คุณระวังเรื่องอะไรนะครับผม สำหรับกองที่สามนะครับเรามาดู energy ผมดูภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะออกมาในเชิงเรื่องความรักอีกแล้วนะครับความรักเดี๋ยวก็จะพูดเป็นเป็น keyword ไปในเรื่องความรักเป็นหลักแล้วเดี๋ยวจะพูดต่อท้ายตรง ท้ายนะครับว่าเออถ้าเป็นเรื่องอื่นมันจะหมายถึงอะไรได้บ้างนะครับก็ตัวไพ่เพราะว่าที่ผมมองมีความรักเพราะมีอะไรเพราะมีสองถ้วยมี Devil มีสิบ ถ้วยแล้วก็มีสามดาบนะครับ energy กองนี้ต้องระวังอย่างแรกเพราะว่ามี Devil กับสามดาบเข้ามาผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น energy ที่มีความลุ่มหลง มันมีความทำผิดอยู่นะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ถามว่าทำไมต้องเป็นทำผิดเพราะ Devil ปกติมันก็เป็นความลุ่มหลงหมกมุ่นบางทีอาจจะไม่ได้หมายถึงทำผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอมีสามดาบเข้ามาสามดาบมันหมายความว่า อ่าเราต้องใช้ดาบนะครับในการตัดสินใจที่มัน ทำร้ายจิตใจตัวเราเองนะครับดาบที่มันเป็นเหมือนแบบเหตุผลเป็นความจริงเป็นตรรกะอะไรต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ในหัวใจตัวเราที่มันอยู่ในความรู้สึกของเราเพราะนั้นเนี่ยการที่ใช้ความถูกต้องความรู้เหตุผลอะไรต่างๆทำร้ายจิตใจตัวเองหมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดจริงไหมครับมันก็อารมณ์ประมาณนั้นคือเราต้องหักห้ามใจ เพื่อจะได้แบบไม่ไม่ถลำทำตามใจตัวเองอีกเพราะนั้นผมก็บอกว่าเดวิลกองนี้เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการทำผิดได้เหมือนกันนะครับก็แนวโน้มมันจะมีเรื่องของการทำ ผิดหรือว่าอะไรต่างๆที่มันต้องระวังไว้นะครับเพราะว่า ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามานะครับอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันแบบเข้ากันได้เข้ากันลึกซึ้งแบบสองถ้วยเลยนะครับแต่ว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนรักอยู่แล้วแบบสิบถ้วยนะครับมันก็เลยอาจทำให้แบบเหมือนกับ ไปต่อกันไม่ได้ พอประเมินพออะไรต่างๆแบบเจ็ดถ้วยเอ้ยเจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญแล้วเนี่ยมันมีการประเมินมันมีการคิดแล้วว่ามันจะทำยังไงต่อไปดีนะครับก็เลยตัดสินใจเป็นสามดาบคือแบบหยุดสิ่งสิ่งนั้นได้ทำให้เกิดแบบเขาเรียกว่า ความเสียใจขึ้นมาได้จน justice แล้วก็ เด็กดาบที่แบบเน้นเป็นเรื่องแบบตันตัดสินใจที่ชัดเจนแล้วก็ การตัดสินใจแบบเขาเรียกว่ามีการรอดูท่าทีคือมันเหมือนว่าไม่ได้ตัดขาดใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็พยายามตัดขาดอยู่อะไรแบบนั้นเพราะ มีเด็กดาบนะครับทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มี energy รักสามเศร้าเยอะเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันมีความลุ่มหลงมันมีความทำผิดเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นรักสามเศร้ากองนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับผมถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าต้องระวังเรื่องอะไร อ่าก็อาจจะแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าเวลาที่กำหนดก็เป็นไปได้นะครับเช่นเหมือนกับเราอยู่ในกรอบที่ที่เหมือนกับเรา เราไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันลึกซึ้งได้แต่เราก็แอบไปมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการทำผิดต่อ สังคมของเราในจุดๆนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันเช่นบรรทัดฐานแบบพ่อแม่จะเสียใจไหมหรืออะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับก็คือมันเป็น energy ของการ เผลอรุ่มหลงไปทำผิดนั่นเองสำหรับกองที่สามนะครับผมเพราะว่ามันมีความรู้สึกดีมันมีความรู้สึกใช่อยู่ในในนี้แล้วมันจนทำให้มันลุ่มหลงกันไปแต่ว่าด้วย energy กองนี้มันทำมันรู้ตัวนะคือมันรู้ตัวแหละว่าทำไปแล้วมันผิดมัน มันเสียใจมันรู้สึกแย่มันมีสามดาบอยู่เพราะนั้นสุดท้ายยังไงก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดี energy กองนี้ก็เลยเหมือนกับว่าสุดท้ายต้อง justice ก็ต้องตัดสินใจ แยกย้ายกันออกไปหรือว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้ก็เตือนไว้ก่อนเลยนะครับในกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่ความรักนะครับในกรณีที่ไม่ใช่ความรักเนี่ยก็จะเป็น energy ในที่เหมือนกับแบบเรากำลังลุ่มหลงทำอะไรบางอย่างอยู่ ที่มันแบบมากเกินไปนะครับแล้วมันผิดนะครับเช่นอันนี้ต้องเตือนนะครับอาจจะพวกแบบเล่นการพนันก็ได้เพราะว่าหมายความว่าไงเพราะว่ามีราชาเหรียญอยู่ที่แบบเรารู้สึกว่า เออการทำอย่างนี้มันได้เงินมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบการลุ่มหลงอาจจะแบบติดการพนันหรือว่ามีเจ็ด เหรียญอย่างนี้ก็ได้เช่นกันคือติดทำอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่คุ้มเสียแล้วเราไปลุ่มหลงกับมัน ก็ได้นะครับแบบอาจจะเหมือนแบบติดเกมก็ได้นะครับเอาแบบเบาๆเลยก็คือติดเกมแล้วก็เสียตังค์ให้เกมนะครับอะไรเงี้ยเหมือนเปย์ให้เกมเพราะเราชอบเรารู้สึกแบบ ลุ่มหลงในเกมนั้นเราชอบในเกมนั้นแต่ว่าพอเรารู้สึกตัวอีกทีก็คือเหมือนแบบเฮ้ยมันไม่ได้นี่หว่ามันเสียตังค์มากเกินไปมันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องซื้อนะครับผมก็ energy กองนี้ keyword ของกองก็คือเหมือนกับว่าเผลอ ลุ่มหลงทำผิดก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะสุดท้ายคุณจะต้องอาจจะต้องแบบเสียใจแล้วก็ ต้องจัดการความรู้สึก หรือทำอะไรต่างๆแยกออกมาให้มันถูกต้องนะครับเพราะนั้นเนี่ยกองนี้ก็อาจจะต้องเตือนไว้ก่อนนะครับถ้าตอนนี้รู้ตัวเองแล้วว่าเผลอทำผิดอะไรไปก็ ขอให้ แก้ไขแล้วก็เลิกซะนะครับก่อนที่จะถลำลึกไปมากกว่านี้นะครับผมก็ ขอจบคำแนะนำจากกองที่สามเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับกองที่สี่นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับกองที่สี่เนี่ยเราจะระวังเรื่องอะไรดีไพ่จะแนะนำยังไงนะครับให้ระวังเรื่องไหนนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับตัวไพ่เนี่ย energy ผมพูดคร่าวๆก่อนเลยสำหรับกองนี้นะครับ เพราะว่ามีไพ่เด็กออกมาค่อนข้างเยอะเพราะนั้นผมต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับกองนี้ถ้ามีเด็กมีลูกมีอะไรก็อาจจะต้องระวังไว้ไม่ว่าการจะเป็นแบบการทะเลาะกับลูกหรือว่าการแบบ ดูแลลูกให้ดีนิดนึงเพราะว่ามันจะมีไพ่ เด็กออกมานะครับทั้งหก ถ้วย The Sun แล้วก็มีห้าไม้เท้าที่เป็นแบบเด็กเล่นกันนะครับอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับถามว่าระวังเรื่องอะไรก็ระวังปัญหาจากเด็กนี่นะครับอาจจะแบบมีการ เจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือว่าทะเลาะกันได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือต้องระวังเด็กๆที่อยู่ใกล้ๆตัวไว้ให้ดีนะครับสำหรับกองนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวไพ่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแปลกันตามปกติดีกว่าตัวไพ่เนี่ยครับมันมีการร่วมทำมีการได้รับโอกาสอะไรต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่าโอกาสเนี่ยจริงๆมันเป็นโอกาสที่ดีคือตัวไพ่จริงๆดีหมดเลยนะ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าตัวตัวไพ่ดีไว้ดีหมดเลยเพียงแต่ว่าที่เตือนเรื่องเด็กก็เพราะว่าไพ่มันออกมาเด็กเยอะแค่นั้นก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะครับเรื่องเจ็บป่วย ตัวไพ่ดีหมดเลยเพราะว่ามีหกถ้วยหมายความว่าโอกาสหรือความรู้สึกเก่าๆจะกลับมา The Sun มันเป็นความชัดเจนสดใส นะครับมีสองไม้เท้าที่เป็นได้รับโอกาสใหม่ๆที่สามารถมองเห็นอนาคตร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น energy ของที่แบบเป็นเล่าเรื่องราวได้เลยสำหรับกองที่สี่ว่ามีโอกาสจากสิ่งเก่าๆ กลับมาเป็นโอกาสที่สดใสเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นอนาคตร่วมกันกับ เขาได้เราอาจจะเป็นคนเก่ากลับมาแนะนำ โอกาสทางการเงินทางการงานหรืออะไรต่างๆหรือความรักก็ได้นะครับสำหรับกองนี้เข้ามาได้แล้วก็คือเหมือนกับว่ามัน กับคนเนี้ยอาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ ก็ยังไม่เหมือนไม่เข้าใจกันก่อนมาก่อนหรือว่าแบบเคยร่วมงานกันมาแล้วแหละแต่ว่าแบบยังไม่ค่อยลงลงตัวเท่าไหร่ นะครับก็ตัวไพ่อะแนะนำให้ ร่วมไปเลย คือ energy มันเหมือนเป็นแนะนำมากกว่าเพราะมันมีสามไม้เท้าแล้วก็มีแฮงแมน คือเหมือนกับว่าให้เรามีความยืดหยุ่นในตัวเองนิดหนึ่งสามไม้เท้าเป็นไพ่ของการรวมพลัง นะครับสามไม้เท้านี้เป็นการรวมพลังที่ส่งพลังออกไปร่วมกันสามคนเพราะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็น energy ที่แบบเหมือนมีโอกาสเก่าๆกลับมาแล้วก็ร่วมหุ้นร่วมทำอะไรต่างๆร่วมกันนะครับสร้างสิ่งต่างๆแบบโดยเฉพาะเรื่องการงานจะเป็นแบบ ชวนมาเปิดบริษัทชวนมาลงทุนชวนมาทำงานอะไรต่างๆนะครับแต่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยเข้าเข้ากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ให้ทิ้งไพ่แนะนำว่าให้คุณทิ้งจุดนั้นไปซะ อ่าไม่ต้องคือแบบไพ่บอกว่าไม่ต้องระวังตัวจนเกินไปนะครับเพราะว่า Hangman ใบนี้เป็นไพ่ที่เหมือนกับแบบไม่ใช่ Hangman ตามปกติเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าต่อให้คุณห้อยหัวแต่คุณมีความยืดหยุ่นในตัวเองสูง นะครับก็คือคิดคิดอยู่นั่นแหละ คิดแบบวิเคราะห์อะไรต่างๆเยอะๆหน่อยเยอะๆเหมือนเดิมแต่ว่า ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ให้มองพลิกแพลงว่าเออไอการที่คิดคิดอะไรต่างๆอยู่แบบนิ่งๆเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง อะไรประมาณนั้นให้เหมือนเรามีความยืดหยุ่น ในการตัดสินใจมากขึ้นนะครับผมแล้วมันจะทำให้มีสิบเหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยเข้ามาคือมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับกองนี้ที่แบบจะทำเงินทำความมั่นคงทำความรู้สึกดีๆเข้ามาให้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังสำหรับกองนี้จริงๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ระวังความกังวลความกลัวในตัวคุณนั่นแหละนะครับระวังความระวังตัวในตัวคุณอีกทีนึงอะไรประมาณนั้นคือคุณอาจจะมีความระวังตัวหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้แบบตัดสินใจเร็วมีการคิดเยอะ มองโลกในแง่แบบเขาเรียกมองโลกในกรณีที่เลวร้าย ไปหน่อยเยอะไปหน่อยบางทีอาจจะทำให้ไม่ได้ร่วมกันทำกับไม่ได้รับโอกาสนั้นๆเช่นแบบมีโอกาสเข้ามาโอกาสจากคนเก่าๆเข้ามาแต่ว่าคุณกลัวก็ทำให้คุณไม่รับโอกาสนั้นนั่นเองอันนี้ก็คือ keyword สำหรับกองที่สี่ก็คือโอกาสเข้ามาแล้วอย่าไปกลัวนะครับไพ่แบบ ระวังในความระวังตัวของตัวเองนั่นแหละว่าระวังตัวให้น้อยลงหน่อยเปิดโอกาสให้ ความคิดตัวเองการตัดสินใจตัวเองมันยืดหยุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วทุกอย่างโอกาสมันจะดีสำหรับกองนี้ นะครับผม ที่ผมเตือนเรื่องเด็กเนี่ยนะครับรอบตัวเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับคือไพ่แค่เตือนออกมาเฉย ว่าให้ระวังไว้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนะครับเพราะไพ่อย่างที่ผมบอกไพ่มันเป็นไพ่ดีนะครับไพ่มัน energy ดีเพียงแต่เตือนไว้เล็กๆน้อยๆเผื่อแบบเอออาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆแบบเช่นแบบเด็กหกล้มหรือว่าแบบอุบัติเหตุหรืออาจจะแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กน้อยก็ตามนั้นนะครับผมก็ ขอจบคำทำนายสำหรับกองที่สี่เพียงเท่านี้ครับ